คำเตือนคลิปวีดีโออาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะ
พี่หนุ่มพระประแดงนะครับนะ กรามซ้ายผมรอหมัดขวาพี่อยู่นะครับนะ อยากรู้ว่าหมัดพี่จะสักแค่ไหนนะฮะ พี่หนุ่มพระประแดงนะครับนะ กรามซ้ายผมรอหมัดขวาพี่อยู่นะครับนะ อยากรู้ว่าหมัดพี่จะสักแค่ไหนนะฮะแล้วจะได้รู้ว่าอยุธยา
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง ABBAS Channel นะครับผมและวันนี้เรากำลังจะไปลุยงาน Fight Club ที่อยุธยานะครับผมเราจะไปเชียร์เพื่อนของเราก็คือพี่หนุ่มนะครับผมพี่หนุ่มไฟคลับพระประแดงแล้วก็ไอเดียนะครับผมที่จะต่อยในรายการ สองสอง แล้วก็คู่เอกนะครับผมก็คือพี่ต๊ะยมทูตกับเหยินโจ๊กเกอร์นะครับผมเราจะไปเชียร์พี่ต๊ะยมทูตกันนะครับผมก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วยนะครับผมดีทุกอย่างไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือไม่แปรงฟันนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงงานไฟคลับอยุธยาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูเพื่อนเราไปหาเพื่อนเรานะผมพี่ต๊ะยมทูตนะผมแล้วก็พี่หนุ่มไฟคลับพระประแดงแล้วก็เดียทุ่งคุนะผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาพวกเขากันดูตอนนี้แบบบรรยากาศโคตรแบบโห คนดูเยอะมากตอนนี้เห็นนะคนดูนี่ นี่ไงครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มไฟคลับพระประแดง
เรียนได้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะต่อยรายการไอ้นี่ฮะของพี่เป็นคู่ต่อยสองสองใช่ปะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออต่อยพร้อมกันสองคนก็คืออยู่ในเวทีสี่คนนี่มีพี่หนุ่มแล้วก็มีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งไอเดียอ่าเดียเดียเดียสองบางคุนี่ดูพี่หนุ่มนี่ซ้อมอยู่ด้วยกันนะผมพี่หนุ่มพี่ตาที่เราซ้อมอยู่ด้วยกัน
พี่เดียพี่เดียพี่เดีย เดี๋ยวรอ
ไป
คู่ผมก่อนแล้วเดี๋ยวอีกประมาณ ห้าคู่จะเป็นคู่ของพี่ตานะครับผม
อ่าไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะผมคือเดียสอบางคูที่จะต่อยคู่กับพี่หนุ่มนะผมในศึกสองสองเดียเป็นไงบ้างวะเพื่อนต่อยสองสอง
รู้สึกตื่นเต้น
ไม่เคยแล้ว
เราไม่เคยเจอไม่เคยเจออย่างนี้
เออไม่เคยต่อยแบบพร้อมกันแบบ
ใช่ใช่ใช่
สี่คนอย่างเงี้ยนะแล้วมันว่า
เพราะเพราะเพราะแบกด้วย
เออแบกน้ำหนักด้วยคือต้องบอกก่อนว่าเดียเนี่ยมามาช่วยจังหวะคู่ของพี่หนุ่มเนี่ยจริงๆเขามีคู่แล้วแต่เดียมาแทนกระทันหันก็โอเคนะเพื่อน
โอเคเต็มที่เต็มที่
แล้วเดียเออเดียก็เป็นแบบว่าเทรนเนอร์และเลิกต่อยมวยไปนานแล้วก็ลองดูว่าจะลืมวิชาหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันบนเวที เดีย ลุย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ตาเตรียมตัวก่อน ไอ้เหี้ยไอ้เสียมเช็คนะ
พี่หนุ่มพระประแดงนะครับนะ กามซ้ายผมรอหมัดขวาพี่อยู่นะครับนะอยากรู้ว่าหมัดพี่จะสักแค่ไหนนะฮะแล้วจะได้รู้ว่ายุทธยา พี่หนุ่มพระประแดงนะครับนะ กามซ้ายผมรอหมัดขวาพี่อยู่นะครับนะอยากรู้ว่าหมัดพี่จะสักแค่ไหนนะฮะแล้วจะได้รู้ว่ายุทธยา
สึกมึงเป็นไงบ้างไอ้จัดมึงเห็นมึงหมดแรงเหรอ
เหนื่อย เหนื่อยมากอะจะเป็นลมเลยอ่ะ
มึงหมดยัง
หมดดิยืนให้เขาต่อยเลยอ่ะหมดหมดจริงๆเออ
อยู่ในคำยก กูเห็นมึงหมดตั้งแต่แบบประมาณนาทีที่สองอ่ะ
ยืนบวกตลอดได้แค่หมดดิหมดแล้วไงก็หมด
หมด พี่หนุ่ม
น้องน้อยเลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ขี้เกือบแตก กลัว
ได้ได้ได้หมัด
ได้บัตรพระเจ้าไป
เดี๋ยว หมัดพระเจ้า
กลัวขาตาย
ดีแล้วไปแต่เรามาอย่างที่ซ้อมเลยนะ
ดีครับดี ขอบคุณค่ายลูกสวนมากครับ เปลี่ยนแปลงไปได้เยอะเลย ไม่งั้นเนี่ยขาตายแน่นอน
ก็จบไปแล้วนะครับผมกับสำหรับไฟคลับอยุธยานะครับผมเราก็มีคนรู้จักมีเพื่อนเรานะผมทีมของเราที่ไปชกก็มีอยู่ทั้งหมดสามคนมีเดียครับผมเดียพระประแดงหรือว่าเดียสอบางคุนะครับผมแล้วก็พี่หนุ่มไฟคลับพระประแดงนะครับผมแล้วก็พี่ต๊ะยมทูตนะครับผมเดียกับพี่หนุ่มก็ชนะไปนะผมส่วนพี่ต๊ะก็แพ้ไปนะแต่ส่วนตัวผมก็แพ้แบบนี้ผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะผมเพราะว่าถือว่าต่อยได้ดีมากแล้วนะผมสำหรับคนซ้อมแค่เจ็ดวันแล้วด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเนี่ยมันน้อยกว่าเขาเยอะแน่นอนนะครับผมแต่ต่อยได้แค่นี้สำหรับผมคือเอาใจไปเลยนะครับผมและต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นอะไรที่แบบมันมากเป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ได้เข้าไปเที่ยวเข้าไปดูงานไฟคลับได้ดูแบบว่าการต่อยของคนแบบว่ามวยข้างถนนถ้าพูดใช้อีกคำพูดนึงคือเป็นมวยข้างถนนเป็นอะไรที่แบบมันมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดู เอ็ม วี พี สำหรับงานนี้เลยนะผม เอ็ม วี พี สำหรับงานนี้เลยเพื่อนผมเดียมนี่ก่อนนี่ เอ็ม วี พี เลยคนนี้ครับผมนี่แม่มึงมานี่ดิวันนี้กูมอบ เอ็ม วี พี ให้มึงเลยมึงแม่งต่อยซะหล่นเลยเป็นไงบ้าง
สนุกสนุก
งงบ้างแบบต่อยสองสอง
งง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 
มึงหมดบ้างกูถามจริง
หมดหมด
เฮ้ยมึงยืนรับหมัดอยู่
เยอะจริง รับเยอะด้วยหมด
<laughs> นั่นมันก็แบบแปลกๆนะสองสอง
ใช่ใช่ใช่เพราะเราไม่เคยต่อย
เออถ้าแบบว่า เออไม่เคยต่อยด้วยใช่ป่ะเออแต่สำหรับใครนะผมที่แบบอยากลองต่อยดูก็ไปได้นะครับผมอ่ะก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง ABBAS Channel ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ